สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครต์ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับรูปหล่อพ่อท่านจำเนียงครับแห่งสำนักสงฆ์ต้นเรียบครับจังหวัดสงขลาจะสร้างมาปีพศ2539ครับ พิธีดีครับพุทธคุณสูงและประสบการณ์มากครับราคา400บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร9 9 9 8 8 4 8 7 8 7 0 9 9 484-8787ครับกดติดตาม YouTube ล้านพระคอมเพจล้านพระคอมเฟ b บ o k ล้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า เช้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับรูปหล่อพ่อท่านจำเนียนครับแห่งสำนักสงฆ์ต้นเรียบครับจังหวัดสงขลาจะสร้างมาปีพศ2539ครับพิธีดีครับพุทธคุณสูงและประสบการณ์มากครับราคา400บาท ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ